สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน พุทธจัดหนักข่าวลุงพล พรีเซนเตอร์โฆษณาเกินจริง เราไปฟังเสียงพุทธะกันเลยค่ะ
ว่าจะเรื่องลุงพลเนี่ยน่าจะซาซาสักทีนะฮะแต่งานเข้าลุงพลไม่หยุดจริงๆฮะจนบอกว่าชาเนี่ย ที่กินเนี่ยมันสามารถรักษาโรคอะไรนะ
ค่ะมะเร็ง
โรคมะเร็งคุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเรื่องที่ตอนนี้ลุงเรืองรัตนพงศ์ผู้ชมฮะไปร้องกับทางเจ้าหน้าที่เรื่องการโฆษณาเกินจริงหลังจากที่ตอนแรกเราก็งง
เราไปฟังเสียงลุงพลกันหน่อยนะคะ
ครับคำว่าป้องกันคือคนที่ไม่เป็นคนที่ไม่มีมะเร็งมันก็ป้องกันได้ แต่ต้องดื่มดื่มเป็นประจำนะ ทุกวันกับผมออกหมดแล้วครับเข้าห้องน้ำทุกวัน พูดให้เข้าใจว่า คือสรรพคุณป้องกันมะเร็ง ไม่ใช่รักษาโรคมะเร็งเพราะบางคนจะไป
คือเดี๋ยวทั้งหมดเฮ้ยโฆษณาเกินจริงป่ะ เพราะถ้าใครรับเป็นพรีเซนเตอร์ก็ต้องใส่แต่ประเด็นก็คือว่าตอนหลังยอดขายมันไม่ดีแล้วก็เลยมีการมาไหว้วานให้ยูทูบเบอร์เนี่ยใส่ด้วย
ต้องใส่
ตัวแทนของชาได้ลงไปตำหนิเขาที่ว่าทำยอดไม่ได้นะครับ ก็คือเพิ่งกระตือรือร้นพักหลังๆมานี่เองครับ แล้วก็มีการเออบอกให้ยูทูบเบอร์ขายชาช่วยกันนะครับผมมันเผานะครับ เพราะฉะนั้น
ล่าสุดครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ